บัดนี้เป็นครั้งที่เก้าสิบตรงกับวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าข้าพเจ้านางสาวภัทรวดีบารมีหนุนนำ เฟซบุ๊ก ภัทรวดีบารมีหนุนนำรหัสหนึ่งเจ็ดแปดขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิดาชัสสะ สุนันตุสขโมคทังสาเคกาเมจรูเปคิลิสิขารตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตลุวนาคาหเน เคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยัคคันทัพพนาคา ติชันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมพทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมหุนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสกเกสุวิหรติกปิรทุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทวาสกายิกนังเทวนังเอตทโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิรทุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะยนุนะมยัมปิเยนะภควัน เตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจคาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาสยทปินามาภรวาปุริสงสมัติตังวาพาหังปสาระยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเฉยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิเทตวาเอกมันตังอัจฉังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปาวานิสมิงเทวกยาสมาคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาถังอภาสิตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุมะกังสุสาราทิวาเนตานิคหิตวาอิทริยานิรคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคาสังอปสิเชตวากีลังเชตวาปาลิคังอิทขีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปสิเยกิจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภมิงมหายมนุสังเทหังเทวกยังปาริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปิตาหนติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปิตาเหสุงเสยถปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัตนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปิตาภวิสันติเสยถปิมยหังเอตระหิ อาจิคิสมิภิกขเวเทวกยนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกยนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกยนังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนะ สิกโลธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกัตมนุกัสสมิยถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปนัสสานมนาวิลาพินโยปัจจสเตยตวาวะเนกปิรทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุลหุยานังอมุสานัทัสนังอเปเกสตมัตถุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสนังอมุสานมัตสุงอเปเกนันตมัตขุงทิสาสภาพุตาหุงตัญจสพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตาโตอมันตยิสถาสวเกสรเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิรทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนางสตาสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชาคหิโกสปคาสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังรัธาทัตตารโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมัทิสัง ทิสังทัตตาลโถทักขินาวิรุณหโกปัจฉิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทรมนาอชังสุวเนกปิรทเวเตสังมายาวิโนทาสาอคูวจนิกาสถามายากุเตนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกมเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปจัสสิโขเจวะติมพลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุภิโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสหตัชกากัมพลสตลาอาคูปยคาสหยิภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาชิคา ปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัจจปตา จิตลาสุปนาอิติติสานามังอภยันตทานาคะราชานมาสิสุปนโตเขมกสิพุทโธสันหาหิวาจหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสรณมกสุพุทธังชิตาวชิตหัตเถนะชมุทังอสิราติตาภาตโลวสัตวเสติอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปัจจิติสุจิติจะ ปหาลาโทนมุจิสหะสัตตัญจะปริปุตตนังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปาคมุงสมยุทธนิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลิจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตานักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวรหากาวสุนังวสโวเสโถสักโคปะคะปุรินโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชละมัค สิขาริวะ อดิทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอชุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวสวนิสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสมาคิตาปุสกาอาคูอาคูมโนปุสกาอาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนยุทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสตายามากัจคาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอวสานิมานัตติโนอาคูอัฏฐคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวนิโน นามันวเยนะคัจฉุงเยจันเยสัทธิสาสหะปะวุฒจติมะขิลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมโลติโสจะ โสปะคะสมิติงวนังสหัสสมพัมมโลกนังมหาพมพิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถาอิสลาอาคูปัจเจกวสวัติโน เตสัญจะมุชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมลเสนา อภิกมิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถาคันหถาพันธะลาเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิถะโกจินังอิติถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจสลังกตวานะเพระวังยถาภุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถา โสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเส ตัญจสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสารเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตะละเคหิปะกมุงเนสังลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหพุทธหิสาวกาเตชเนสุตติบทสวดจุลชัยปรกรนโมมีพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิ ประสิทธิประสีเทวานารายะ ปารเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสภามะชยประสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิชนีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยชยคโคลโตลนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชพลนะรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานามุขชาชยชยวรุณมุขสาตราชยชยจำปาทินาคากุลคันทกชยชยคชคนนตุลงสุกะ ระผู้ชงสีหพยคาทีปาชยชยวรุณมุขยาตราชิตาชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังคลารัญญาภวเคชยชยวรุณยเขชยชยลักเส สุรพุชเตชาชยชยพรหเมนทคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจทพุทธสาวังชยชยมเหสโลหาโลหลินเทวาชยชยพรหมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรุปโขจันทิมารวิอินโท จะเวนัตโยจักเวโลวะรุโนปิจะอคิวโยจะปะชุนหูกุมาโลทตะรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยละโมภวันตุเตชยธโมจะสังโฆจะทัตตปะโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยสุถิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมรสะจะปปิมโตปรัชโยอุโคสยัมพุทธิมันเทปโมทิตาชยตถาพมคานามเหสิโน ชโยปิพุทธสะสิริอมโตอายังมรสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมรสะจัปปปิมโตปราชโย อุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสภมคณามเหสิโนชยันโตพุทธยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชมังคะเรอปะราชิตปาลังเกสีเสปตพิโปคะเลอภิเสเกสัมพุทธานังอาคปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหิตังสุขโนสุมุโตจัสยุทธังพามจริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุตาโหถาสหาสเพปิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนทิคตาทีขายุกาสตาหนตุสุตาหนตุสัพพทาลคันตุสัพพสัตตานังลคันตุชินาศาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลวสังวสา วลาหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนากัปปินทิกัสสะอาราเมตตโขภควาภิกขุอมันติสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตัทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ สัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตนิกโลนติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรนติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรนติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อติตังนาวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่มาไม่ถึง ยะยะทะตีตัมปหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธมังตัถะตถะวิปัสสติ อสังหิลังอสังกุปังตังวิธามนุพโรหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ ใครรู้จะใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังกลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรัตมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจเจเวคณะแปล สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวเราว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนคันปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวุปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจามริสเล ที่ตายแล้วเรากำลังจะตาย ตาเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพุนโตเยเทวาอัสมิงทาเนทิคตาทีคายุกาสัทธาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริย ลิยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุ ทุกขาปมุญจันตุสัพเพสัมมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปัตติทนะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสถิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เทราจมัชชานวกาจพิกโวสารามิกาธนปติอุปาสกา คามาจเทสานิคมาจอิสลา สัปปนพุตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชายิปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโลตุสังขยังทาตุจิลังสตังธัมโม ธรรมทราจปุคลาสังโฆหนตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโม สัพเพปิธรรมจาริโนวุทิงสัมปาปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาหนตุสัพเพปิ ปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายะสัตนัง สมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจัตระชัง นิจังละขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะราชโนปชังละคตุสัพพทา เทวตาอุยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพายาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัสสิสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุในการบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญสาธุ